นี่สวยเลยเปล่า
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเราก็จะมายกมองขึ้นใน เอฟ ซี
เอา
ยกปุ๊บบาทแรกก็ได้หนึ่งเลยบ่
หนึ่งปลาสวย
แสดงว่าคือคืออยู่ได้เนาะ
ดูอยู่
ถ้ายกแล้วมันเห็นปลาเลยนี่มันคืออยู่
เรามันจะเห็นตัวแรกจบเลยอ่ะ
อ่าฮะ มันไม่จบนั่นไงนั่นไงนั่นไง
สอง
อะไรนะปลาอะไรนะ
ปลาไทย
ไอ้ยา มันไม่จบ มันคืออยู่อุปกรณ์นี่ เหมาะอยู่ แสดงว่าเราไปไปหากินได้อยู่ผ่าน นะ
ปลาใสสวยวะ
สวยเนาะ
อืม
นี่นะ เอฟ ซี
อืม
นั่นน่ะเอาอีกแล้วแสดงว่าผ่านพี่บ่าว
เอ๊ะอยู่
โอ้ใส่มองเนี่ยต้องใส่รกๆแบบนี้เนาะ
เอ๊ะ
ถ้าน้ำใสๆเราไม่ได้กินเนาะ
ปลาอร่อยเลยเห็นไหม
เฮ้ยฮะสามแล้วนะ เฮ้ยยา
นี่
คืออยู่เอ้ยนั่นน่ะปลาเข็งอีกแล้ว
พอพอเกยอยู่เช้านี้สุดยอดเรา
คืออยู่นะสี่ห้าตัวแล้วนะขนาดแค่เพิ่งยกนี่นี่
นี่จบนี้มั้ง
นี่นะ เอฟ ซี
อืมคืนนี่ไหนเงียบเลย มีมั้งโดนมีมั้งฮะ
เป็นไงคือไหม
มิดแล้ว
นี่นะ เอฟ ซี เหมือนจะคือแล้วนะ
นี่คือ อ่ะมันว่าปลา
อืมอ่าแจ๋ว
เอา ทีนี้ก็ แล้วเสานี่
ทีนี้ก็พอแล้วซาวอยู่
อ้าวปลาช่อนไหนปลาช่อนหรอวะ
ช่อนไม่มีเลยเนาะ
นั่นตัวช่อนโต
แต่ว่ามันต่ำอยู่เมื่อกี้นี้เนาะ
เออตัวที่โดดเข้าไปข้างใน
เออ นี่นะ เอฟ ซี
อันนี้งานช้างเรานี่เลย
งานช้างคือ
ยุ่งเยอะเลย
ยุ่งเหยิงเลย
นี่เห็นเลย เดี๋ยวว่ากัน
<laughs> ตรงนี้จะได้อีกสักตัวสองตัวหรือเปล่านะ
ได้อยู่
เอฟ ซี ตอนเมื่อกี้ได้กี่กี่ตัว
ฮะ
สามสี่ตัวเลยเนาะ
เออโอ้นี่ปลามันพับเลย
โอ้นั่นไงร่องรอยของปลาด้วยนะ
เออ ปลาใหญ่ไงมัน
มันติดกับหญ้าเกินเนาะ
ไม่ด่างด่างด่างมันเล็กไง
อืม
แค่ตำก็ดิดตกขึ้นมาอีกอะ ในหมดปลา เงียบเลย
เนี่ยทำไมเงียบทีนี้
เนี่ย ไม่ใช่เปล่าเนี่ย
เออเงียบเงียบดูเหมือนเงียบเงียบ
เงาเงา หายแล้ว เอฟ ซี
อืม
ได้งามไม้แค่นี้นี่
อือหืออันใหญ่เลยน่ะ
เออปลาพื้นนี้เห็นมันขึ้นหลุดนี่
เมื่อคืนนี้จะก็ลงมาบ่
เออลง บงนูนูบงนูก็ไม่คือแล้ว
ทิ้งไปเถอะบวงนู้น
ที่ว่าอยู่
ใส่แล้วได้แต่หมา
โละโละเถอะติดมาเฉย เอ้า ตาย เข่ง
ฮะ
ตาย
ทำไมมันเงียบจังเลย
อืม
โอ้ใช่ไปเข็ง
เอ๊ะนะ เอาขึ้นก็ห้าตัวมันขึ้นนี่
หลง
ปลากระสูด เอ๊ะ เอฟ ซี เอฟ ซี กิ่งไม้ติดดีนักนะปลาไม่ติดนะ นี่ยังไงนี่ตัวนึงตายหมดแล้วปลา นี่ตายหมดแล้ว โอ้นี่
อืม
อยู่
นั่นนะดุกดิกดุกดิกอยู่
พอผ่านอยู่
ผ่านอยู่เนาะ
อ่า
ไอ้ยา คืออยู่ เอฟ ซี
ผ่าน ไง เดี๋ยวคนนี้แหละเอาคนนี้เอาไม้ ยังไงเข็งตัว ตายปะวะ เออปลาช่อนเราไม่เห็นเลยวะ
นี่นะท่านผู้ชม
อืม อืม มาเต็มตัว เออ คือสถานการณ์คืออะไรวะเนี่ย อ้าวไหนมาเออ
เฮ้ยทำไมดูเงียบๆจังเลย
เออ
เมื่อกี้มันคืออยู่นะตอนไล่นะ
ตัว
ตอนไล่มันทำท่าคืออยู่นะ
ดูดินี่คือผ่านแล้ว อืม
อืม
เอาหนึ่งนะ ไม่อยากเอาเยอะไง เอาพอพอพอ
อ๋อคือนี่คือยั้งมือไว้
ใช่
เราไม่ได้อยากจะได้เยอะ
ถ้าปล่อยหมดหมดหรือปลา
เออถ้าเอามันก็หมด
ใช่
เราเก็บไว้กินรอบหน้าบ้าง
อืม
เอาแจ๋ว
เดี๋ยวนะผม
ไม่ต้องอย่างนี้นะ เอฟ ซี หาปลาคือได้มาเยอะๆก็ปล่อยไปบ้าง
ได้มันมันไม่ได้มัน โอ้โหรก อันนี้แหด่างจะทิ้งด่างอันนี้แหละ
หลง เป็นไรเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
ง่าย
ฮะ
อยู่ปลาอ่า
เป็นไง คือไหม
อยู่
จุ่มนี้คือไหม
อ่า
ได้กี่ตัวเนาะอันนี้มาลุ้นกันนะท่านผู้ชม
ว่าด่างนี่มันจะเละเลยนี่ปลา ปลาเซเล็กไงด่างมันเล็กด่างสี่เซน
อืม
เดี๋ยวไปไล่นั่นไล่ตรงกล้วยจีไม่เอานี่ปลาใหญ่เยอะมัน
อืม
ปลาสูตรเยอะ
อืม นี่คือเป็นสูตรลับนะ เอฟ ซี ไล่ปลา หลง เมื่อนั้นหลงมันจะคึกๆไปนะ เอฟ ซี ท่านนะ หลง
หายเลย มีคลิป
คือไหมเนาะดูก่อน
เอ๊ะใครอยู่ ด่างเละเลยเว้ยหลังเรา โอ้โหอันนี้
อืม
อะไรเป็นอะไรไม่รู้อะ มันลายมือ ปลาเยอะเหรอมันไม่เข้าอ่ะ ส่วนนอกเยอะอยู่
ปลามันเยอะแต่มันไม่เข้า
อ่า
แสดงว่ามันเริ่มแบบเริ่มฉลาดแล้ว ถ้าเรากินปลาเรายังฉลาดเลย
เออ
มันมันน่าจะฉลาดกว่าเรา
มันต้องมีมันต้องมีอะไรดีๆตัวมันเนาะ
เออไอตัวที่มันติดด่างนี่คือตัวที่มันเรียนไม่เก่ง
มันเยอะเกินมันก็เลย คนนี้มันเลยลง ปลาเยอะไง
อืม นี่นะ เอฟ ซี เขาจุดประทัดไล่นกนะฮะเสียงดังปุ้งปังปุ้งปังสนั่นหวั่นไหว
นั่น
ลงนี่คือตลอดนะ เอฟ ซี ไม่เคยคิดอยากจะเอามาด้วยมันมาเองนะไอ้พี่น้อง
ตามสถานการณ์
<laughs> คือตลอด
จอมสร้างสถานการณ์
ลง นั่นก็คือตลอดนะ เอฟ ซี ท่านนะ
อือหือ ด่างเรา เละเทะเลยวะ งาช้างแล้ววันนี้
น่าจะเละ น่าจะเละหนักรอบนี้ไม่ได้เอาคู่มาด้วยบ่
เออ มันจะมามีทุงอยู่ เดี๋ยวขอกินนะได้นะทางนี้นะ
เออได้พอกินอยู่เนาะ
เออ นี่ นี่ไง
เอ
นี่ไง
ออย่าดูถูกเลยเนาะ
พอได้ยุเช้า
<coughs> มาโชว์หน่อย ประมาณ
หกกี่ตัว
หกเจ็ดตัว
อืมปลาไซสวยเนาะปลาไซสวยเนาะ
เอาละ
นี่
อ่านี่ เอฟ ซี
อ่านี่
ก็ปลาไซส์สวย
อ่า
โอเคอยู่แต่ว่าด่างเราดูเละๆไปหน่อยเนาะ
เห็นไหมเราก็พยายาม มีมือป่ะมือว่างป่ะ
<laughs> มือไม่ค่อยว่างเลย
เอ้ยไปเดี๋ยวไปเอาด่างไปไล่ปลาก่อน ด่างบางมันก่อน ไล่ปลาลงไปโน่นที่นี่
อืม
ดูจะมี
นี่เอฟ
ตัว
ซี ก็เสร็จไปหนึ่ง เรียบร้อยนะ ได้มาห้าหกตัวนะครับผมแต่รุ่นไหนรุ่นอีกตัวหนึ่งนะว่าจะได้หรือเปล่า นะครับ
ไอ้ลง